สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ก็เราจะเจอกันทุกวันนะฮะสำหรับ Blues Today ฝากเพื่อนๆช่วยกันไลค์ช่วยกันกดแชร์แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะ Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องก็จะขอบคุณมากๆนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไป พูดคุยข่าวในวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางซูซูกิจัดหนักจัดเต็มครับ มอบโบนัสใหญ่ให้ถึง สาม ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีครับ Suzuki Triple Bonus Deal ครับ ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง สาม ต่อ ดีลจัดหนักแบบนี้ครับ หมดเขตในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งสำหรับใครที่อยากจะไปชมแดงเดือดติดขอบสนามครับ เกมบิ๊กแมตช์แบบนี้อย่าพลาดนะครับ ก็สนใจดูแดงเดือดในราคาที่ถูกที่สุดครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า นะครับ หมายว่าถึงข่าวครับว่ามีอะไรกันบ้างถึงแม้ว่าจะเบรกทีมชาติก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ มีรายงาน แรกก็คือทางมาโลกุสโตครับออกมา สัมภาษณ์ครับพูดถึงโครงการระยะยาวของเชลซีครับ เขาบอกว่าก่อนที่จะเซ็นสัญญากับสโมสรใหญ่แบบนั้นเนี่ยคุณต้องคิดและค้นหาสถานการณ์ก่อนครับผมไม่แปลกใจเลยที่ผู้จัดการสโมสรบอกว่ามันเป็นโครงการระยะยาวที่อาจจะต้องใช้เวลา และมันถึงเวลาแล้วครับในการเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยกับทีม เรากำลังพยายามสร้างกลุ่มผู้เล่น ที่แท้จริงนะครับ ที่จะเดินหน้าร่วมกันเพื่อนำเชลซีกลับมาในจุดที่พวกเราต้องการจะอยู่และพร้อมจะเอาชนะทุกอย่างนะครับ ขณะที่ฮาวเวิร์ดเว็บครับอดีตผู้ตัดสินดังพูดถึงใบแดงของมาโลกุสโตในเกมกับวิลล่าครับเขาบอกว่ามันเป็นใบแดงชัดเจนนะครับ ดูจากจุดที่เข้าปะทะลักษณะการเข้าปะทะปุ่มสตั๊ดหงายขึ้นเต็มๆในมุมที่เปิดเข้าใส่ข้อเท้าคู่แข่ง มุมการเข้าปะทะที่ชัดเจนแบบนั้นใส่ข้อเท้าที่มีผลต่อความปลอดภัยของคู่แข่งและนักเตะ มากมายเสี่ยงต่อการบาดเจ็บจากการเข้าปะทะรุนแรงแบบนี้ผมคิดว่าใบแดงคือผลลัพธ์ที่ถูกต้องแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะแต่ผมแค่สงสัยนะว่าโควาซิชก็เข้าคล้ายกันนะครับแต่ไม่โดนใบแดงนะฮะคือไม่มีใครว่าหรอกครับไอ้ที่มันเป่า แล้วจังหวะนี้สมควรเป็นใบแดงก็สมควรแต่ว่าอยากให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันนะฮะ ขณะเดียวกันเขาบอกว่านักเตะเชลซีที่คะแนนความสามารถ สูงสุดและต่ำสุดในซีซั่นนี้นับเฉพาะคนที่ลงเล่นเกิน สี่ร้อย นาทีคนที่คะแนนสูงสุดคือคอนอร์ กาลาเกอร์ครับ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด คะแนนขณะต่ำสุดเนี่ยก็คือมาโลกุสโตที่ หกจุดหกเจ็ด คะแนนนะครับ ขณะที่เบนจาคอบครับรายงานบอกว่าคาดว่านิโคลาแจ็กสันเนี่ยจะฟิตทันเจอกับอาร์เซนอลหลังจากหมดช่วงเบรกทีมชาติแล้วก็นักเตะเนี่ยได้มีการเข้ารับการผ่าตัดที่ข้อมือขวาด้วยนะครับ ส่วนฝั่งของนิซ่าคินเซล่ารายงานว่าเชลซีต้องลุ้นอย่างกระวนกระวายใจครับว่าอักเซลดีซาซี่ จะเจ็บเยอะ แค่ไหนนะครับ หลังจากผลการสแกนล่าสุดแสดงให้เห็นว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่ ต้นขาซ้ายนะครับก็หวังว่าไม่เป็นอะไรมากแต่เดี๋ยวรอดูว่า confirm อีกทีว่าเจ็บนานขนาดไหนนะฮะ ขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าเอเดนอาซาร์เนี่ยประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยที่อาซาร์เนี่ยออกมาเปิดใจถึงการแขวนสตั๊ดครับบอกว่าคุณต้องรับฟังเสียงของตัวเองครับและต้องหยุดในช่วงเวลาที่เหมาะสมหลังจากเล่นมาสิบหกปีและลงสนามมากกว่าเจ็ดร้อยนัด ผมตัดสินใจที่จะยุติเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลลงครับผมทำให้ฝันเป็นจริงได้แล้วผมได้ลงสนามและพบกับความสุขในสนามหลายต่อหลายแห่งทั่วโลก ผมยังโชคดีที่ได้พบกับผู้จัดการทีมสตาฟโค้ชและเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมในเส้นทางอาชีพของผม ขอบคุณทุกคนสำหรับช่วงเวลาอันยอดเยี่ยม ผมจะคิดถึงพวกคุณทุกคน ผมอยากจะขอบคุณสโมสรที่เคยค้าแข้งให้ทั้งลีลเชลซีและเรอัลมาดริด ผมขอขอบคุณสมาคมฟุตบอลของเบลเยียมด้วยสำหรับโอกาสในการรับใช้ทีมชาติขอบคุณครอบครัวของผมครับมิตรสหายผู้ที่ให้คำปรึกษาและคนที่อยู่ใกล้ชิดกับผมทั้งในช่วงเวลาที่ดีและไม่ดี และท้ายที่สุดครับผมขอขอบคุณพวกคุณเป็นอย่างยิ่งแฟนบอลทุกคนครับ ที่จะคอยติดตามผมตลอดหลายสิบปีหลายปีที่ผ่านมาและสำหรับกำลังใจไม่ว่าผมจะไปลงสนามที่ไหนก็ตามตอนนี้เป็นเวลาที่จะ enjoy กับการอยู่ร่วมกับคนที่ผมรักและค้นพบประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตไว้เจอกันนอกสนามเร็วๆนี้นะครับ โดยที่เอเดนอาซาร์เนี่ยนะฮะสถิติกับเชลซีเนี่ยลงเล่นสามร้อยห้าสิบสองนัดยิงไปหนึ่งร้อยสิบประตูจ่ายไปเก้าสิบสองแอสซิสต์แชมป์ Premier League สองสมัย เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยลีกคัพหนึ่งสมัยแล้วก็ยูโรปาลีกสองสมัย ขณะเดียวกันครับก็ก็บอกว่าเอเดนอาซาร์เป็นหนึ่ง นักเตะเพียงแค่หนึ่งในสี่คนใน Premier League ที่ยิงและจ่ายมากกว่าสิบห้าประตูในซีซั่นเดียวอาซายิงสิบหกจ่ายสิบห้า ในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับส่วนองรีเนี่ยยิงยี่สิบสี่จ่ายยี่สิบในปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม แล้วก็แมทธิวเลทิซิเอ ยิงสิบเก้าจ่ายสิบห้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบห้า แล้วก็คันโตนาครับยิงสิบห้าจ่ายสิบหกในปี เก้าสิบสอง ถึง เก้าสิบสาม นะครับ นอกจากนี้มีสถิติว่าเอเดนอาซาเนี่ย ทำสถิติเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้มากถึงเก้าร้อยสิบหกครั้งในช่วงที่ลงเล่น Premier League นานถึงเจ็ดซีซั่น ไม่มีใครในลีกทำได้มากกว่าเขาอีกแล้วในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ส่วนฝั่งของไซมอนจอห์นสันครับก็ นักข่าวจากดีแอตเลติกบอกว่ามันเหมือนกับรถไฟครับที่จู่ๆก็ไม่มีหัวรถจักรไอน้ำแล้วครับ ซึ่งถ้ารถไฟไม่มีสิ่งนี้เนี่ย มันก็จะหยุดวิ่งในทันทีใช่แหละครับว่าคุณก็มองหาหัวจักรรถใหม่ แต่มันไม่เหมือนทางที่มันเหมือนเดิมอีกแล้วครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเอเดน อาซาร์ลงเล่นให้ในสนามฟุตบอลด้วยความสนุกราวกับเขาเล่นในสวนหลังบ้านของตัวเอง ใช่แหละว่าเขาไปไม่ถึงระดับที่เมสซี่โรนัลโดแสดงให้เห็นแต่ถามจริงเถอะว่าใครจะไปถึงระดับนั้นบ้างอาซาเป็นตัวแทนภาพของการลงเล่นด้วยความสุขและแฟนบอลทั่วโลกก็รักเขาในสิ่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งของเลียมทูมี่ครับออกมาบอกว่ามันน่าเศร้าครับที่เห็นเอเดน อาซาร์ต้องเลิกเล่นไปทั้งแบบนี้ครับแต่เขามืออาชีพนะฮะ เขามีอาชีพที่น่าเหลือเชื่อในการค้าแข้ง ลงเล่นมากกว่าเจ็ดร้อยเกมครับติดทีมชาติเบลเยียมหนึ่งร้อยยี่สิบหกนัดเขาเป็นแกนนำแนวรุกของเชลซีนานเจ็ดปีนี่คือนักเตะที่ความสามารถล้นเหลือและเป็นดาวเด่นในสนามมันเป็นสิทธิพิเศษจริงๆที่ได้ดูเขาเล่นในสนามนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะมีรายงานจากทีมทอล์คครับ บอกว่าอาร์เซนอลกำลังเดินหน้าเต็มที่เพื่อดึงตัวอีวานโทนี่มาร่วมทีมโดยมีการเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วอย่างไรก็ตามเชลซีต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ฮะมีรายงานจากสื่อในอิตาลีบอกว่าอันโตนิโอคอนเต้เปิดกว้างในการคุมทีมนาโปลีหากว่าเขาตัดสินใจปลดรูดี้กาเซียนะครับ อ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องของ การแขวนสตั๊ดของเอเดน อาซาร์นึกถึงโมเมนต์ไหนที่เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ยอดเยี่ยมของเอเดน อาซาร์ก็แสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคืนวันนี้ครับกับสิงห์บลูคาเฟ่มาคุยหลังเกมที่เชลซีถล่มเบอร์ลี่กันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ